สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม พาทุกท่านนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่ที่ดิน แปลงที่อยู่แปลงนี้นะครับ แปลงด้านหน้าเลย แปลงนี้ครับผมอยู่บ้านซับพะไวตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับ จุดเด่นหลักๆของแปลงนี้เลยนะครับ ติดทางสาธารณะสามด้านนะครับ ถนนด้านหน้านะครับ กว้างเจ็ดเมตรนะครับ เกือบแปดเมตรครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าในในในตามอันนั้นจริงๆเนี่ยมันผมว่าน่าจะแปดเมตรครับ เพราะว่าดูจาก หลักหมุดฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันแปดเมตรนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ ที่อยู่ด้านข้างที่ดิน ผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่ดินแปลงนี้ติดทางสาธารณะทั้งหมดสามด้านนะครับ เนื้อที่นะครับ สิบสองไร่สองงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวาครับผม แล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับ ไป บ้านนางเม้งหนองย่าลังกา หรือว่าไปออกตรงสวนอาหารมะม่วงได้นะครับ ที่ติดกับถนนสองศูนย์หนึ่งตรงหน้าบ้านเล่าตรงนี้นะครับ ประมาณสองกิโลครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ดินที่สูงเสมอถนนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านกลางที่ดินไปด้านหลังเนี่ยก็จะสูงกว่าถนนไล่ระดับขึ้นไปประมาณสามสิบเซนสี่สิบเซนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นภายในที่ดินครับ อ๋อผมลืมบอกแนวเขต แนวเขตก็จะอยู่ตรง หลักตรงนี้นะครับผม นี่ครับหลัก อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ยาวมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาดูอีกจุด จุดที่เป็นหมุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้หลังจากที่ซื้อไปแล้วนะครับ ทางมัดจำแล้วเนี่ยทางเราจะ เอ่อออกรางวัดให้นะครับ เนี่ยครับโดนเขาไถดันด้านข้างมานะครับ แนวเขตจากตรงนู้นนะครับ ด้านหน้านะครับ กว้างห้าสิบห้าเมตรครับ ด้านหน้านี่จะมาอยู่ถึง เสาตรงนี้นะครับตอนนั้นผมมารื้อดูดูหมุดอยู่แต่ว่าอันนี้มันฝนหน้าฝนนะแป๊บเดียวมันขึ้นแล้ว นี่ครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นหน้ากว้างนะครับ ตีไปว่าถนนด้านหน้าเนี่ยแปดเมตรนะครับ โครงการทำถนนเนี่ย งบประมาณอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาสร้างตอนไหนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้นะครับ ด้านในที่ดินก็จะมีกระท่อมน้อยอยู่หนึ่งหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินเข้าตรงไหน แล้วก็ตรงกลางก็จะมี ลานปูนอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับ ประมาณบ้านหลังหนึ่ง ผมพาเดินดูด้านข้างดีกว่า แปลงนี้ห่างน้ำไฟนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าประมาณสองกิโลเมตรครับ แล้วก็ติดถนนสามฝั่งนะครับ ห่างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งตรงเส้นหน้าบ้านเล่านะครับ ประมาณสองกิโลเมตรเหมือนกันครับ ห่างจากแยกลงต้มนะครับ ประมาณ สามกิโลเมตรครับ ห่างถนนคนเดินหรือว่าเทศสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิประมาณ สิบเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็ห่างจาก โรบินสันประมาณสิบห้ากิโลครับ นี่อันนี้เป็นที่ดินนะครับ แล้วก็เป็น ถนนด้านข้างที่ดินครับ แถวนี้ไม่เปี่ยวนะครับ <laughs> ข้างๆเขาก็มีสวนเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสาน อันนี้ก็กำลังมีแมคโครมีอะไรมาขุดดินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกล้องไปด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ นี่ครับ เขาปลูกพวกไม้ยืนต้น ปลูกหญ้า ปลูกอะไรไว้เลี้ยงวัวนะครับ โอเคเรา มาดูต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะถึงประมาณ <laughs> กลางๆที่ดินนะครับ แต่ที่ดินเนี่ยยาวไปนู่นนะครับ ไปถึงด้านหลังเลย หน้านะครับ หน้ากว้างห้าสิบห้าเมตรครับ เสียงแบบนี้ รั้วไฟแน่นอนนี่นะครับ ก็จะยาวไปตรงนี้จนสุดด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นู่นนะครับ ไปตามแนวเขตนี้เลยครับ นี่ ตามแนวรั้วสีขาวๆรั้วที่มีถุงพลาสติกเลยนะครับนี่ แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหน้าที่ผมพาเดินไปดูนะครับ ตรงนี้เขากันไว้แล้วก็ใช้แบตเตอรี่มีไฟฟ้ากันไม่ให้วัวออกนอกเขตนะครับ โอเค แปลงนี้นะครับ หน้ากว้าง ห้าสิบห้าเมตรครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ ลึกสองร้อยแปดสิบสามเมตรครับ ที่เราเดินมา อันนี้คือเป็นฝั่งด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นนะครับสอง อ๋อขออภัยครับ อันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ลึกสองร้อยสามสิบเจ็ดครับ ฝั่งขวานะครับ เอ่อลึกฝั่งขวาคือทางนู้นนะครับสองร้อยแปดสิบสามเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่าครับ จะได้ เห็นภาพด้วยมุมสูงนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มันจะมีเฉียงไปตรงนี้ แล้วก็ตัดไปตรงนี้นิดนึงนะครับแปดสิบหกเมตรกับยี่สิบสามเมตรครับ แปลงนี้นะครับ เจ้าของที่เขาขายในราคา ไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่า ภายในปีนี้นะครับ แกจะตั้งราคาไว้ที่ไร่ละหนึ่งแสนนะครับ ทั้งหมด สิบสองไร่สองงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา แกคิดแค่ สิบสองไร่สองงานนะครับ ก็จะราคาทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ เดี๋ยวพาเดินกลับเข้าไปชมด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกระท่อมหลังเล็กๆนะครับ ที่ดินดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ มันจะสูง เอ่อ กว่าถนนนะครับ หลักๆที่ดินก็จะปล่อยให้เขาเช่าไว้เลี้ยงวัวเช่าปลูกมันนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เนื้อที่ค่อนข้างกว้าง หน้ากว้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ไปจนถึงพุ่มไม้ตรงตรงนี้นะครับ ห้าสิบห้า เมตรครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ติดทางสาธารณะนะครับ ลึก สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตร แล้วก็ หักตัดไปตรงนี้นิดนึง แปดสิบหก เมตร ยี่สิบสาม เมตรนะครับ ฝั่งขวาตรงยาวมาจนถึงหน้าที่ดินนะครับ ลึก สองร้อยแปดสิบสาม เมตรครับ เนื้อที่ สิบสองไร่สองงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวาขายไร่ละหนึ่งแสนครับ คิดแค่ สิบสองไร่สองงานก็คือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าทางเข้านะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูที่ดินสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ผมชื่อหยานะครับ เดี๋ยวผม ลงเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างจอนะครับ เออ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าข้างๆมีแมคโครใช่ไหมครับ <laughs> ลืมเลยนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างๆ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือหรือเปล่านะครับ นี่ มีแมคโครนะครับกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ติดป่ามันข้างๆนี้ ฝั่งนี้นะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ตลอดทางเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับ นี่อันนี้เขาก็ล้อมรั้วไว้นะครับ ของเรานี่ ล้อมอ้อมมันถึงตรงนี้ให้ให้หญ้ามันเกิดทันเพื่อที่จะมีให้วัวกินนะครับ แปลงนี้เข้าได้หลายทางนะครับ เข้าตรงซับพะไวรีสอร์ทก็ได้ เข้าตรงสวนอาหารมะม่วงหรือว่าตรงบ้านนางเม้งก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับ ผมว่าตรงนี้ถ้าต้นไม้ไม่สูงเกินไปก็น่าจะพอมองเห็น วิวภูเขาก็ก็มองเห็นอยู่นิดหน่อยครับตรงนี้ครับ แต่ที่สำคัญคืออากาศดีมากครับ แล้วก็ใกล้ตัวเมืองครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมนะไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยว ขอ ปิดการรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาสวัสดีครับ